แบรนด์นี้นะจอยเห็นค่อนข้างเยอะเลยแล้วลายนี้จอยลองเช็คมีคนขายไปแล้วนะอยู่ที่ 20 เหรียญ 20 เหรียญดอลลาร์เทียบเท่ากับประมาณ 700 บาทนะคะรุ่นนี้นะ นี่ค่ะ วันนี้จะมาโชว์ เสื้อยีนให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้ายีนนะคะ ที่จะเป็นลวดลายงานปัก อันนี้คืองานที่ น้องเขาไปคัดกันมาแล้วนะคะ แล้วส่วนมากเขาจะทำเป็น คลิปขายนะ เดี๋ยวจอยจะมาดูว่าเขามียี่ห้ออะไรบ้างนะ ตื่นตาตื่นใจจอยมากเลยค่ะ จอยไม่รู้ว่าน้องเขาก็เลือกผ้ายีนมาด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าจอยเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่ที่อเมริกาใช่ไหม แล้วที่นู่นน่ะในโซนที่จอยอยู่บอสตันน่ะ อะไรที่เป็นเสื้อยีนนะคะส่วนมากจะเจอแบบเรียบๆ ถ้าเป็นงานปักอย่างเงี้ยร้าน Goodwill ที่จอยไปซื้อเขาจะคิดแพงมาก นะแล้วแบบเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าน้องมีจอยก็เลยจะมาลองดูว่าสินค้าที่เขามีตรงเนี้ยมียี่ห้อไหนบ้างนะคะ แต่ที่จอยมองดูแล้วเนี่ย เฮ้ยมันสวยหลายรุ่นเลยอะ่ะแต่ว่าอันเนี้ยน้องอ่ะเขาทำคลิปขายอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ตัวหนึ่งเขาน่าจะขายแบบ 200-300 บาท ถ้าใครสนใจอ่ะเดี๋ยวจอยจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ ถ้าอยากจะอุดหนุนอ่ะก็แวะไปอุดหนุนได้นะคะ แต่ว่าที่จอยทำคลิปอันเนี้ยจอยจะบอกในมุมมองแม่ค้า eBay ที่อยู่ในอเมริกานะคะ จอยจะบอกว่ายี่ห้อไหนเนี่ยขายได้ราคา เพราะเป็นผ้ายีนก็จริง ไม่ใช่ทุกยี่ห้อที่จะขายได้ราคา แต่ส่วนมากผ้ายีนที่จอยเห็นตรงเนี้ยจะเป็นงานวินเทจ งานวินเทจก็คือยุค 80 ยุค 90 บางแบรนด์เนี่ยคนอาจจะไม่สนใจ แต่คนจะสนใจแบบลักษณะลวดลาย นะ ลักษณะลวดลายของเสื้อนะคะจอยอยากจะบอกว่าแนวเนี้ย หายากมาก หายากมากนะคะ ในบอสตันที่จอยไปช้อปปิ้งนะ หายากมากๆเลยที่จะเป็นแบบยีนงานปักอย่างเงี้ย แต่เรามาเมืองไทยเราเจออ่ะ เฮ้ย จอยเลยแบบตื่นตาตื่นใจมากเนี่ย ให้ดูงาน เป็น ผ้ายีนนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นงานปักที่แขนนะคะ แล้วงานอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อผ้าบอกส่วนมากถ้าผ้ายีนอ่ะมันก็จะเป็นแบบ ผ้า cotton จะเป็นงานผ้า cotton ซะส่วนใหญ่และอันเนี้ยไซส์ 3X นะคะ ก็คือ plus size เราทุกตัวเนี่ยน้องเขาวัดไซส์ไว้หมดแล้วนะคะ เหมือนตัวนี้คือแบบ เฮ้ย ชอบมาก ชอบมากอ่ะ ดูดิ ให้ดูลายคือมันหาไม่ค่อยได้เลยนะ ที่จอยอยู่อ่ะ เดี๋ยวจอยจะลองเช็คยี่ห้อนี้แล้วขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าใน eBay อ่ะเขาขายกันราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วให้ดูลาย อันเนี้ยคือมันเหมาะสำหรับ ช่วงหน้า holiday ช่วงคริสต์มาสนะคะ อะไรที่เป็นลายปักแบบเนี้ย นี่เดี๋ยวจอยต้องซื้อต่อน้องนะ เพราะว่าปกติแล้วอะเสื้อยีนนะ ถ้าแบบเรียบๆเลยนะ ราคาที่จอยซื้อ ราคาที่ซื้อมาขายนะ ตกตัวหนึ่งประมาณ 170 บาท บางสาขาถ้าเป็นแบบอย่างนี้นะ บางร้านอะถ้าตีเป็นเงินไทยนะ คิดตัวหนึ่งก็ประมาณแบบ 500-600 บาท ตีเป็นเงินไทยแบบ 15 เหรียญ 20 เหรียญอะไรเงี้ย แพงมากๆเลย อันนี้นะ แล้วอันนี้ดู อันนี้ค่ะ ถ้าเราไปเจอแบบ เนี่ย ฟักทอง แบทแมนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือขายช่วงหน้า fall นะคะ ก็คือช่วงหน้าใบไม้ร่วงนั่นเอง แบรนด์นี่จอยไม่รู้จักนะ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเป็นพวกยีนวินเทจนะคะ บางคนน่ะเขาไม่ค่อยได้สนใจแบรนด์หรอก เขาจะสนใจลายงานปักให้มันตรงกับช่วงหน้า holiday นั่นเอง โอ้ยนี่ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารักค่ะ นี่ให้ดู นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ holiday ค่ะ ก็คือช่วงหน้าคริสต์มาสจะเห็นได้ว่าเนาะ มี snowman มีอันนี้ต้นคริสต์มาส และอันนี้คืองานปักทั้งหมดเลย ยี่ห้ออะไร เดี๋ยวจอยขอดูยี่ห้อนะ อ๋อ ยี่ห้อนี้รู้จัก จอยว่าอย่างเงี้ยน่าจะขายตัวหนึ่งประมาณแบบ 25 เหรียญ 30 เหรียญประมาณนี้นะ ไม่น่าเกินจากนี้อะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันลื้อของเขา เดี๋ยวจอยต้องพับเก็บให้เขาด้วยนะคะ มา เรามาดูกันต่อดีกว่า มีอะไรอีก นี่ อันนี้ก็ holiday เขาค่อนข้างแบบ เฮ้ย มีงานดีเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ เฮ้ย อันนี้ค่ะ ถ้าเห็นป้ายอะไรที่เป็นอย่างนี้นะ อันเนี้ย วินเทจค่ะ คือเป็นงานรุ่นเก่านะ ยุค 80 ยุค 90 นะ ถ้าไปเจอป้ายอะไรแปลกๆประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเนาะ เสื้อผ้ายุคสมัยก่อนเขาน่าจะฮิตกันประมาณนี้นะคะ ให้ดูงานปัก คือเสื้อผ้าเมืองนอกยิ่งเป็นของยุคเก่าอ่ะ จอยมองว่าการตัดเย็บอะค่ะดี นี่ให้ดู พลิกดูด้านในเป็นแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญให้ดูกระดุมดิ นี่กระดุมเป็นฟักทอง น่ารัก น่ารัก น่ารักมาก อันนี้ให้ดู อันนี้ก็ holiday โอ้โห จอยว่าจอยต้องซื้อต่อหลายตัวเลยเนี่ย เพื่อเอากลับไปขายคิดดูนะ ของพวกนี้เขาส่งมาจากอเมริกานะคะ แล้วจอยเนี่ยมาจากอเมริกานะ แต่ต้องมาขนจากเมืองไทยกลับไป เพราะอย่างที่บอก ย่านที่จอยอยู่หาไม่ได้ค่ะ อ๋อ แบรนด์นี้ รู้สึกแบรนด์นี้จอยลองเช็คเขาขายกันประมาณแบบ 25 25 เหรียญนะคะ เนาะ25 เหรียญ ต่อให้จอยซื้อต่อน้องกลับไปอ่ะตัวหนึ่งก็แบบเทียบเท่ากับ 8 เหรียญ 7-8 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมราคาขายอาจจะประมาณนี้ถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์8ประมาณ 8-9 เหรียญประมาณนี้นะคะจอยซื้อกลับไปตั้งขาย 30ขายได้เราก็ยังได้นะคะจอยมองอย่างนี้ยิ่งถ้าเรามาเจอลายอะไรที่สวยๆอ่ะมันน่าจะได้ให้ดูคอปก คอปกก็ทำสวยนะเห็นไหมคอปกด้านหนึ่งจะเป็น แบบนี้นะคะอ๋ออันนี้เขาวัดไซส์ใหญ่ด้วยเรื่องของเรื่อง เนาะอันนี้เขาให้ไว้เดี๋ยวมีอะไรขอลื้อโอ้โห ให้ดูลายสิ โอ้ ส่วนโอ้โห น่ารักมากน้องหมี ยี่ห้ออะไรเนี่ย อ๋อยี่ห้อนี้โอเค โอ้ส่วนมากเขามีแบบสไตล์ holiday เยอะมากเลยนะ นี่อันนี้ก็วินเทจค่ะให้ดูลักษณะลูกเล่นนะคะ อันนี้ใช่เลยลูกไม้ตกแต่งแล้วตรงนี้เห็นไหม ทำเป็นกุหลาบ แล้วดูกระดุมอันเนี้ย วินเทจเลยค่ะอันนี้ก็ใช่ นี่ให้ดูกระดุมโหย กระดุมสมัยนี้ไม่มีหรอกแนวๆอย่างนี้นะคะไม่มีมีแต่แบบธรรมดาพลาสติก นี่ อันนี้จอยแบบว่าให้ดูแบบเร็วๆเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจอยต้องมาพับให้เขานะทำของเขาเละมากเลย อันนี้คืออะไรอุ้ยนี่ก็น่ารัก อันนี้รอบอก44อ๋อแบรนด์นี้ส่วนมากจอยเจอเป็นเสื้อผ้าผู้ชายไหนมาดูฝั่งนี้นะ นี่อันนี้อะไรอ๋อส่วนมาก holiday หมดเลย แบรนด์ อ๋อนี่แบรนด์นี้รู้จัก เนาะดูสินี่เรามาดูอันนี้อ๋อแบรนด์นี้ จ้อยเห็น ค่อนข้างเยอะนะ หูยน่ารัก นี่ ให้ดูชายเสื้อเหมือนจะเป็นแบบสีกรมท่านะอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปักด้วยดิ้นทองอีกทีนึง โอ้ยน่ารักจังเลยอ๋อแบรนด์นี้อีกแล้วถ้าจะสังเกตเห็นได้นะยุคก่อนรู้สึก แบรนด์นี้น่าจะฮิตนะ จอยชอบตรงนี้ คอเป็นกำมะหยี่ มีปัก นี่น่ารักน่ารักอันนี้น่ารักจริง นี่ค่ะลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนี่ ลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะอันนี้ไหน อันนี้ผ้ายีนอ๋อแบรนด์นี้ นี่ค่ะ Cold Water Creek อ๋อเขาเป็นผ้ายีนนะคะผ้ายีนอันนี้เนื้อบางเนื้อบางเนี่ยเราจะเรียกว่าผ้าแชมเบรนะคะจะมีชื่อเรียกแต่ถ้าเป็นเนื้อยีนเนี่ยเนื้อยีนอันนี้ก็ยังบางอยู่นะถ้าไหนบางๆเราเรียกแชมเบรนะคะถ้าเป็นผ้ายีนเหมือนผ้ากางเกงยีนรีวายเราก็จะเรียกว่าเดนิม นะให้ดูลูกเล่นอันนี้ก็จะเป็นปักเห็นไหมคะ เนาะลูกเล่นเราให้ดูกระดุม กระดุมก็จะเป็นเงินเงิน อุ้ยอันนี้เก๋มากเลยแบรนด์อะไร Indigo Moon ไม่รู้จัก แต่ว่าให้ดูความเก๋ ดูเอาไว้ถ้าใครชอบนะคะ ไปติดตามกันได้นะ เดี๋ยวจอยใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ มาติดตามอุดหนุนซื้อได้เป็นแบรนด์อเมริกา เน้นขายผ้ายีนนะคะ ช่องนี้เนาะ ไปติดตามกันได้ ราคาดีนะ แนะนำว่าราคาดี อุ้ยอันนี้แปลกมาก แบรนด์นี้เราไม่รู้จักนะ 220 อ๋อ นี่เหมือนแบบยุค 90 80 90 นี่ ปักผีเสื้อ นี่เป็นอย่างนี้นะ ไหนมีอะไรอีก โอ้อันนี้ก็สวยนี่ ให้ดูงานปักเป็นอย่างนี้ น่ารักมาก นี่ค่ะ ลายจะเป็นอย่างนี้ให้ดูงานปักเนาะงานปักอันนี้สวยมากจำไว้นะ เป็นยังไงบ้างคะกับสินค้าที่จอยโชว์ให้ดูนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยเป็นมุมมองของจอยในการขายเสื้อผ้าในอเมริกาเนาะแต่ว่าสินค้าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ในร้านของแม่จอยเนี่ยก็คือซักแล้วนะคะ รีดให้แล้วพร้อมใส่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะอุดหนุนนะคะ เดี๋ยวจอยใส่ลิงก์ร้านไว้ให้ก็ลองแวะเข้าไปอุดหนุนได้นะคะ ยังไงคลิปนี้จบก่อนและติดตามดูคลิปหน้านะคะ ว่าแม่ค้าจะมีอะไรเอามาให้ดูอีกนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ